สามสองหนึ่ง ร้องตามสำนึกรักบ้านเกิด สำนึกรักแผ่นดิน ดินละที่ให้กำเนิดเอาปรบมือด้วย เกิดเป็นคนใหญ่แก่ตนละเป็นคนยิ่งใหญ่ ที่นี่คือประเทศไทย ที่นี่คือประเทศไทย รวมกันไว้พัฒนาแผ่นดิน รวมกันไว้พัฒนาแผ่นดิน พร้อมกันสำนึกรักบ้านเกิดสำนึกรัก ดินละที่ให้กำเนิดเกิดเป็นคนใหญ่แก่ตนละเป็นคนยิ่งใหญ่ ที่นี่คือแผ่นดินไทย ที่นี่คือแผ่นดินไทยรวมกันไว้พัฒนาแผ่นดินรวมกันไว้พัฒนาแผ่นดิน สามสองหนึ่ง ร้องตามสำนึกรักบ้านเกิด สำนึกรักแผ่นดิน ดินละที่ให้กำเนิดเอาปรบมือด้วย เกิดเป็นคนใหญ่แก่ตนละเป็นคนยิ่งใหญ่ ที่นี่คือประเทศไทย ที่นี่คือประเทศไทย รวมกันไว้พัฒนาแผ่นดิน รวมกันไว้พัฒนาแผ่นดิน พร้อมกันสำนึกรักบ้านเกิดสำนึกรัก ดินละที่ให้กำเนิดเกิดเป็นคนใหญ่แก่ตนละเป็นคนยิ่งใหญ่ ที่นี่คือแผ่นดินไทย ที่นี่คือแผ่นดินไทยรวมกันไว้พัฒนาแผ่นดินรวมกันไว้พัฒนาแผ่นดิน
สวัสดีพี่น้องทุกท่าน นะครับวันนี้ผมเด่นดอกป่านะครับก็ ให้พาพี่น้องนะครับมารู้จักกับหนึ่งอาชีพนะครับที่ สร้างความรู้นะครับแล้วก็สร้างเรื่องราวดีๆนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็หน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับมอบความรู้วันนี้เรามารู้จักกับ ทีมครูฝึกทีมหนึ่งนะครับซึ่งผมเองนะครับมองเห็นถึงความสามารถแล้วก็ศักยภาพของทีมนี่มีความพร้อมแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเผยแพร่ให้กับชุมชนแล้วก็พี่น้องได้ รู้จักนะครับเดี๋ยวเรามา รู้จักกับคณะครูก่อนนะครับครูสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
ครับผมครับผม
เดี๋ยวผมจะขอคุยเป็นรายบุคคลไปก่อน
ครับผม
นะครับเพราะว่ามันจะได้โฟกัส <coughs> เป็นรายเป็นรายบุคคลไป
ครับ
ผมขอคุยกับครูก่อนเลยเนาะ
ครับผม
ครับครูขออนุญาตแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับ ผมพันจ่าตรีชายแดนเอกทองนะครับตำแหน่งปัจจุบันเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับแล้วก็เป็นจิตอาสาเก้าศูนย์สี่ ครับผม
เอาตัวนี้เนี่ยของครูนี่ก็คือเราทำหน้าที่ครูฝึกไปด้วยแล้วก็ทำงานประจำไปด้วย
ถูกต้องครับก็นอกจากหน้าที่ประจำที่เราจะต้องรับผิดชอบในเขตพื้นที่แล้วอีกหน้าที่หนึ่งของเราก็คือการฝึกอบรมให้ความรู้กับหน่วยงานและก็พี่น้องในชุมชนนะครับตามที่ได้รับการร้องขอนะครับเราก็พร้อมสนับสนุนครับ
อืมแล้วก็ทีมของเราที่มาด้วยกันในนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรเรียกว่าเป็นชุดทีมของเราโดยตรงไหม
ครับ ชุดที่คณะครูฝึกที่มาให้ความรู้กับ ชุดประกันจิตอาสาภัยพิบัติองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลคูตันในวันนี้นะครับก็จะเป็นครูฝึกจากสถาบันพัฒนาบุคลากรด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีบุคลากรของเราที่ผ่านหลักสูตรนี้นะครับจำนวนสามท่านแล้วก็เป็นเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่อำเภอศรีขอรภูมินะครับซึ่งเรามีชมรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศรีขอรภูมิที่รวมบุคลากรด้านงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไว้ด้วยกันครับ
โอ้โหชัดเจนมากนะครับครู
ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยว ก่อนอื่นก็ ผมคุยกับครู เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันอีกเยอะเลยแต่ขอครูกับคุยกับครูท่านอื่นก่อน
ครับ ครับผมเชิญครับ
ครับผมครู ขออนุญาตแนะนำตัวครับครู
สวัสดีครับผมสมศักดิ์จันดาครับ ครูฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
แล้ว ผมเห็นความพร้อมของครูเนาะ อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า ความฟิตของร่างกายเราบุคลิกภาพเราแต่งตัวแบบตัวนี้เราเกิดจากจิตวิญญาณหรือเราได้ร่ำเรียนมาด้วยครับผม
ก็ส่วนหนึ่งก็คือจากประสบการณ์ในการฝึกอบรมนะฮะแล้วก็อาศัยประสบการณ์จากการให้ความรู้ ในหน่วยงานแต่ละที่นะครับแล้วก็ เป็น คือ คือเป็นแนวทางที่สวยงามถูกต้องเหมาะควรครับ
โอเคครับผมขอบคุณครูท่านนี้มากครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยครูท่านอื่นต่อนะครับ
ครับเชิญครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับครูครับแนะนำตัวด้วยครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมธาราตุลารักษ์นะครับ ก็เป็นครูฝึกของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ปัจจุบันก็ ปฏิบัติหน้าที่ที่อบตจรพัฒน์นะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตำแหน่งนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ ก็เป็นทีมงานชุดครูฝึกนี้ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับครูตัวนี้ก็คืออ่าประสบการณ์ที่เราทำเอาเอาเรียกว่า
ครับ
อาชีพครูฝึกนะผมจะขอเปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้เพราะว่าอ่าตรงนี้ก็คือครูเป็นครูฝึก
ครับ
ครับ
นะครับสำหรับพวกเราครับ
ครับผม
เออก็คือเราทำมานานไหมครับ
โอ้ก็
สิบกว่าปี
ประมาณประมาณนั้นประมาณสิบ
ครับผมสิบ
สิบกว่าปี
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 ครับผม
ทั้งในเรื่องของ เราไปผ่านหลักสูตรการฝึกอบรมต่างๆเขาก็จะมีรูปแบบการฝึก
ครับ
อันนี้ระเบียบวินัยอย่างเงี้ยตรงนี้เราก็ซึมซับมา
ครับผม
แล้วก็มาถ่ายทอดนะครับบวกกับ
ครับ
ทีมงานในชุดครูฝึกเนี่ยก็หลายท่านก็เป็นอดีตทหารเรือ
ครับ
ก็เอาระเบียบวินัยพวกนี้เข้ามาปรับใช้ด้วย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคุยกับครูสามท่านหลักๆเลยเนาะเพราะว่า
ครับ
มันจะคุยกันยาวแต่เดี๋ยวครู ไปไปนั่งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะขอคุยกับความรู้สึกของพี่จิตอาสาแล้วก็
ครับ จิตอาสาครับผม
เราเนี่ยได้คุยกันยาวแน่นอนนะครับถึงอดีตที่มาอะไรต่างๆเนาะ
ครับผม ครับ ครับครับผม
ครับรบกวนครูเดี๋ยวก็ขออนุญาตครูไปพักพักก่อนก็ได้ครับ
ครับครับผม
ครับโอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกับอ่าเขาเรียกว่า อ่าจิตอาสา จิตอาสากู้ภัยพิบัตินะครับ สวัสดีครับพี่สารสวัสดีครับนี่คือพี่สารแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ ผม นายดำรงกันสุมาโสจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์การบริหารส่วนตำบลคูตันครับผม
ก็ได้ได้ได้อะไรจากที่เรามาอบรมตรงนี้แล้วก็จากครูฝึกบ้างครับผม
อันนี้คือเป็นความรู้ เชิงส่วนตัวเลยนะครับอันนี้ความรู้รอบตัวโดยเฉพาะ ที่ครูฝึกได้ฝึกเรื่อง การดับเพลิงการอัคคีภัยและการ ผูกเงื่อนเชือกทุกอย่างที่คุณครูให้ความรู้มาสองวันและก็วันนี้เป็นวันที่สามครับ
ครับ
ผมคิดว่า ดีที่สุดอยากให้พี่น้อง ประชาชนหลายๆคน ได้ได้เป็น จิตอาสา จิตจิตอาสาจะมีประมาณสาม สามชนิดนะครับ ชุดที่หนึ่งก็จะเป็นจิตอาสาพัฒนา
ครับ
ชุดที่สองจะเป็นจิตอาสาภัยพิบัติคือที่พวกเรากำลังฝึกอบรมอยู่ตอนนี้
ครับ
และจิตอาสา อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นจิตอาสา เฉพาะกิจอันนี้ ไว้ ปฏิบัติรอรับเสด็จนะครับจิตอาสา เฉพาะกิจนะครับ
ครับผม ก็เราเราก็ได้รับความรู้เต็มๆกับครูฝึกเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณพี่สารมากครับผม
ครับผม
ครับเดี๋ยวทักทายอีกท่านหนึ่งพี่ชาติสวัสดีครับ พี่ชาติแนะนำตัวด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายชัชวาลลายสนนะครับผู้เข้าร่วมฝึกอบรมโครงการจิตอาสาป้องกันภัยพิบัติประจำองค์การบริหารส่วนตำบลคูตันครับ
วันนี้พี่ชัดก็เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยตำแหน่งไหนครับ
ตำแหน่ง
ครับผมก็ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลคูตันครับผม
ครับผมให้พี่ชัดเอาพูดเลยความรู้สึกพี่มอง อ่าทีมของครูฝึกทีมนี้ถ้าผมให้คะแนนเต็มสิบพี่ให้เท่าไหร่
ให้สิบเต็มเลยครับเพราะว่า จากความรู้ความสามารถของทางด้านของครูฝึกนะครับแต่ละท่านนะครับก็ล้วนแต่เป็นผู้มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์นะครับ ซึ่งได้รับการฝึกอบรมมาจาก กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับสถาบันป้องกันและบรรเทา สาธารณภัยโดยตรง <laughs> ครับผม
สุด สุดยอดพี่ชาติผมนึกว่าพี่จะให้สิบเอ็ด เนาะตอนผมผมให้สิบเอ็ด ผมดูความพร้อมเขาพร้อมจริงๆอ่ะ
ครับผม
เหมือนกับเขาซ้อมกันมาเป็นแบบ
ครับ
พร้อมทุกอย่างพร้อมทั้งร่างกายจิตใจ
ยาวนาน ใช่ครับผมทุกอย่างเลยขอบคุณพี่ชาติครับผมครับสวัสดีครับเดี๋ยวคุยกับอีกท่านหนึ่งพี่ตู่สวัสดีครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวด้วยครับผม
ผมนายคมสันมันวงศ์ ได้เข้าร่วมฝึกอบรมจิตอาสาภัยพิบัติขององค์การบริหารส่วนตำบลคูตันครับ
ใบไม้กัน
อืมตอนนี้ก็เราทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่อบตด้วยเนาะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็เจ้าพนักงานธุรการครับ
ครับผมเป็น
แผนกกองช่าง
สามวันไอ้สองวันเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับ ของครูฝึกชุดนี้
ก็ถ้าสำหรับครูฝึกชุดนี้ก็ รู้สึกว่าดีเยี่ยมเลยครับเพราะว่า เท่าเท่าที่ ไปฝึกมาก็โอเค ทุกครูฝึกทุกทุกที่ทุกตำแหน่งที่ที่ได้รับการอบรมก็น่าจะ โอเคกันทุกชุดนะครับแต่ชุดนี้ก็น่าจะ
ครับผม
มีความรู้เพิ่มเติมมาอีกนิดหน่อย
อืม
คือมันจะ เอาจากความรู้จากที่ฝึกมาจากที่อื่นแล้วก็มาฝึกจากตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนิดหนึ่งครับผมมันก็จะมีศักยภาพกับตัวเราแล้วก็ไปช่วยชุมชนได้
ครับ ครับผม
ตามตามครูฝึกที่เขาสอนมาก็น่าจะได้ ใช้จริงๆครับ
ครับผมดีเยี่ยมเลยขอบคุณทั้งสามท่านครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
มือลง หมด ถอดหมวก หมดเก็บหมวก เตรียมสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน อาระหัง หมด เตรียมสวมหมวก หมด สวมหมวก หนึ่ง สอง สาม กล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน
เรา
เรา
เราทำความดีด้วยหัวใจ
ทำความดี
เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
หมดระเบียบพัก
แถวตรง สบายครับ จัดเครื่องแต่งกายเรียบร้อยครับสวมใหม่สวมแมสสวมแมส วันนี้ยอดเหมือนจะเยอะ โอเคครับทั้งหมดเลิกทำ ที่มีแมสนะครับใครไม่มีแมส มีไหมถ้ามีเดี๋ยวสวมสวมแมสใส่แมสด้วย ภาษาสุภาพเขาเรียกสวม อยู่หัวแถวนะทั้งหมด เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ ทั้งหมดจัดแถว โอเคครับอ่า ฮึบ ทั้งหมดจัดแถว ยืนให้ตรงครับตรงคอคนหน้า พี่ครับ เอาให้ตรงคนคอ ตรงคอคนหน้าครับแขนเราเนี่ยมัน ยาวสั้นไม่เท่ากันครับให้ตรงคอคนหน้าทั้งหมดยืนครับต้นเท้าชิดปลายเท้าแยกเดี๋ยวเราไปฝึกทั้งหมดนิ่ง ระเบียบพัก ทั้งหมดแถว ตั้ง สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ เฮ้ยลง ระเบียบพัก ครับก็ขออนุญาต สวัสดียามเช้าพี่ๆจิตอาสาภัยพิบัติ ประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนตำบลคูตัน ที่เคารพรักทุกท่านในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ที่สามของการฝึกแล้วก็เป็นวันที่เราจะต้อง ปิดการฝึกในห่วง บ่ายนะฉะนั้นแล้วก็เราเหลือเวลาที่จะอยู่ด้วยกันนะครับเพียงอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าครับพวกท่านก็จะสำเร็จหลักสูตรชุดประการจิตอาสาแล้วก็รับใบประกาศนียบัตร นะโดยลงนามโดยท่านผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานจังหวัดสุรินทร์ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับนะก็ภาคบ่ายก็จะมีพิธีปิด แต่ในห่วงหลังจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวครูจะให้ครูเวร พาพวกเรานะครับไปที่โดมฝึก เพื่อทำการฝึกบุคคลท่ามือเปล่าประกอบท่าพระราชทานเสร็จแล้วก็ฝึกบุคคล ประกอบท่าสัญญาณมือในการ ดับเพลิง เสร็จแล้วก็เพิ่มด้วยการ ใช้อุปกรณ์ในการช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทางน้ำ นะเสร็จแล้วเราก็จะพักเบรกแล้วก็ ขึ้นไปที่ห้องฝึกหัดศึกษา ซึ่งจะต้องเรียนอยู่ข้างบนนี้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะลงมาฝึกภาคปฏิบัติต่อ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆชุดการจิตอาสาภัยพิบัตินะครับที่เสียสละ อีกวันหนึ่ง ซึ่งหลายท่านก็มีภารกิจในห่วงนี้ก็อาจจะในเรื่องของ นาข้าวอะไรต่างๆนะครับแต่ท่านนะครับมาด้วยจิตสาธารณะ มาทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งเราเป็น กำลังพล ครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับจิตอาสาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านพระทานมาแล้วนะครับเราจะต้องปฏิบัติตน เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้กับ หมู่คนอื่นเราคนอื่นนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชน ฉะนั้นแล้วก็ให้พวกเราระลึกไว้เสมอ นะครับสิ่งไหนที่ ไม่ถูกต้องไม่สวยงามไม่เหมาะควรก็ ไม่ไม่พึงปฏิบัตินะครับ สำหรับเช้านี้ก็จะมีเรื่องชี้แจงประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทำการฝึก หมดแถวเอ้า ตรงหน้าไอ้ ยกอก อึ๊บ ปืนลง ครับเชิญครูเวรครับ
ผ่านไปแล้ว
ซ้าย ซ้าย
ระเบียบครับ ช้าๆครับ